อ้าวเฮ้
เฮ้ย มึงนึกเลยว่า
เหรอ
ว่าจะหนีออกจากแผ่นดินของกูนะ
เราจริงป่ะ
มึงตายแน่วันนี้
ถึงยังไงก็ตาม
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
เอา
ไม่ยอมตายเลยนะ
เฮ้ เอาเลยครับ เฮ้ยหยุด
นพดลหนีไปก่อน นี่คือกองทัพแห่งโยธยาเรานามแก้วฟ้าเป็นราชบุตรของเสด็จพ่อแสงสุริยา การยกทัพมาครั้งนี้ต้องการหัวสมิงเลือดฟ้า
ต้องการหัวน้องชายของเราอย่างนั้นเหรอ
ต้อง
ได้ แต่ต้องข้ามศพพี่มันไปก่อนเว้ย
ข้ามมัน
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ทำการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง เอาแล้ว
ท่าน อีตัวเฮียอะไรเนี่ย
ตุ๊กเข้น้อยทะลึ่งกับกูเหรอ
แต่งตัวเหมือนผู้คนเขา
แล้วมึง มองเห็นเป็นตัวอะไร
ก็พูดไปแล้วไง เอาสิ เราพลาดท่าเสียทีท่านแล้วจะเก็บไว้ทำไมล่ะ ตัดหัวเขาเลย
เจ้าเนี่ยเลย สายเลือดของกษัตริย์แสงสุริยา ช่างน่าเสียดายไปยิ่งนะ องค์กษัตริย์แสงสุริยา มีชื่อเสียงขจรไปทั่วทั้งสิบทิศ ว่าเป็นกษัตริย์นักล่าอาณานิคม ยากที่จะมีผู้ใดทัดเทียมฝีมือได้ แต่เจ้าซึ่งเป็นราชบุตร กลับมีฝีไม้ลายมือไม่ผิดกับทหารปลายแถว
ถึงพ่อมน
แล้วเช่นนี้
ท่านดูถูกเราอยู่
เจ้ายังดิ้นรนเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่หงสาวดีอย่างนั้นเลย ช่างน่าขำยิ่งนะ ได้ ถ้าหากเจ้าอยากตายยิ่งนั้นทหาร มึงจงไปปิดป้ายหมายประกาศ ทั่วไปทั้งสิบสองบรรณา ว่าอีกเจ็ดวันกูสมิงพ่อมอน จะทำการประหารชีวิตที่แก้วฟ้า โดยการเชือดเนื้อทีละชิ้นทั้งเป็น
พ่อมน
คราวนี้เจ้าคงได้ตายสมใจแน่
เสด็จพ่อ
ฆ่ามึงตายแล้วกูจะฆ่าลูกมึงด้วย เด็กบ้าเลยซนยังลิง พอแล้วนะคนเดียวพอแล้วกูไม่ไหวแล้วนะ
เพียงออกรบ ครั้งหนึ่ง
น่าสงสารแก
ก็ มาถึง คราวตาย เราเกิดมา ง่าย อายไม่ไหว ไม่เว้น แล้วจะ มีใคร มาช่วยเหลือ ต้องถูกเชือดเนื้อ ทั้งเป็น
นำตัวไป
เราได้ก้าวฟาบาท จับตัวไป
ปล่อยเรา ปล่อยเรา